โดนแล้วโดนแล้วครับโดนแล้ว โดนแล้วครับของใหญ่ครับ ดูครับ ดูแล้วโดนแล้ว ของใหญ่ครับ โดนแล้วโดนแล้วอืม อืมอืม ดูครับ ดูครับ ดูครับดู ครับดู
ปล่อยปล่อยสวิงปล่อยไอ้ แรก
ดูครับ
อยู่ไหลกล้องจ้าจ้าไหลกล้องเร็วกว่า ตัวขยับกล้องเว้ยมันจะดูแบบชัด
อย่าครับอย่า ผมยังหัวใจเต้นอยู่เลยครับตึกตักตึกตัก
ถ่ายจ้าจ้าถ่ายเลื่อนเลื่อนกล้องจ้าจ้าจะเลื่อนกล้องเร็ว
ดูแล้วรู้แล้ว ไซส์ปานกลางนะครับ สามยันสี่ ครับ พี่เขามือสั่นแล้วครับ อืมช้าได้ตุ้ม
สามย่านสี่หาตายฮะ
หกย่านเจ็ดแล้วครับ
ไม่ใช่มาถึง
อ๋อ
สี่ห้าโล
สี่ห้าโลครับไซส์สวยครับ ต้องขอขอบคุณ ทีมงาน
ไปหัวหมู โดนคอเดียวเว้ย
ดูครับ โดนขอเดียวครับโดนขอเดียวครับ ค่อยๆสวยจริง ค่อยๆค่อยๆ
กลางสวิงด้วย ระวังระวัง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เฮ้ยขอขอเกี้ยว ขอเกี้ยวพอระวังหัวมัน ขอเกี้ยวขอเกี้ยวขอเกี้ยว เดี๋ยวไอ้ก็สปุน